สวัสดีครับ วันนี้ผมตาแจมนะครับจะมา กำจัดหอยทากนะครับ ที่อยู่ในสวนครับ อยู่ในสวนตาแจมนะครับ ตอนนี้ เป็นฤดูฝนครับฝนกำลังชุกเลยครับ หอยทากกำลังออก ระบาดเลยครับ กินต้นไม้ที่อยู่ในสวนของตาแจมนี่ไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมากำจัดกันนะครับ ว่าเราจะกำจัดยังไงนะครับ นี่ครับ เป็นสารกำจัดหอยโดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกำจัดหอยกันนะครับ ตอนนี้กินต้นไม้ไป หลายนะครับยิ่งเป็นต้นมะละกอนะครับ กินถึงยอดเลยนะครับ กินกระมะละกอของเราที่กำลังออกดอกนะครับ หอยทากนี่จะขึ้นไปกินดอกนะครับ แล้วก็มีต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่ตัวอ่อนๆนะครับ หอยทากก็จะขึ้นไปกินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกำจัดกันนะครับ ไปกำจัดยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวไปกำจัดกันเลยครับ หอยทากครับ ตอนนี้ระบาดเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับต้นมะละกอของเรานะครับ นะครับขึ้นไปกินถึงยอดเลยนะครับ ขึ้นไปกินถึงยอดเลยนะครับ สูงขนาดนี้เขาจะขึ้นไปกินได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ วางนะครับ เราก็จะวาง เหยื่อล่อตรงนี้เลยครับ นะครับโคนต้นนะครับ นะครับ เราจะวางเหยื่อล่อโคนต้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหอยก็จะลงมากินครับเนี่ยครับ แบบนี้นะครับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยว สักพักก็จะลงมากินนะครับ เขาได้กินเหยื่อล่อของเรานะครับ นี่ครับ ขึ้นไปบนต้นมะละกอของเรานะครับ นะครับ ต้นมะพร้าวนะครับ หอย นะครับนี่ตัวใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวเราจะวางเหยื่อล่อไว้โคนต้นมะพร้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลงไปกินนะครับ เดี๋ยวเราวางเขาไว้สัก2-3 ชั่วโมงนะเขาจะลงมากินเลยนะครับ นี่ครับตามโคนเสาเลยนะครับ เราก็จะวางเขาไว้นะครับ เดี๋ยวเวลาหอยทากผ่านมาก็จะ แวะมากินนะครับ นี่ครับตามเสานะครับ เราจะวางเขาไว้นะครับ เดี๋ยว เวลาเขาได้กินเขาก็จะลงมากินเองนะครับ ลงมากินเขาก็จะตุยเลยนะครับ ตุยเลยนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราวางเขาไว้เดี๋ยวเขาก็จะลงมากินนะครับ หอยทากเนี่ยขึ้นชอบขึ้นต้นมะละกอเลยครับมากครับเดี๋ยวเขาจะพามาดูใกล้ๆเลยนะครับ นะครับ จะขึ้นมากินดอกมะละกอของเรานะครับ ดอกมะละกอเราก็จะเสียหายนะครับ เราต้องกำจัดนะครับ ถ้าเราไม่กำจัดนี่ ไม่ได้กินจริงๆนะครับ นะครับ เทไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยว หอยทากก็จะลงมากินเองนะครับ ตามต้นมะละกอนะครับ วางไว้ให้หมดนะครับ ของชอบเลยนะครับ ตามต้นมะละกอเนี่ยครับหอยทากนะครับ นี่ต้นมะละกอต้นนี้ของเราก็น่าจะโดนเพี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องกำจัดเพี้ยด้วยนะครับ ครับชอบกินต้นมะละกอนะครับนี่ครับ หอยทากนะครับ เดี๋ยวเราจะวางไปให้ทั่วๆเลยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ เป็นหน้าฝนนะครับ เป็นหน้าฝนหอยทากที่ เยอะมากเลยนะครับ ต้นไม้ที่เรา ปลูกเข้าไว้ เขาก็จะขึ้นมากินนะครับ กิน ยอดอ่อนกินดอกนะครับทำให้เสียหายนะครับ ตอนนี้ ตาแจมก็วางเหยื่อล่อ หอยทาก ไว้หลายจุดเลยนะครับ ที่เราต้องการที่จะกำจัดเขานะครับ คิดว่าหอยทากขึ้นตรงไหนเราก็จะวางตรงนั้นนะครับ เราจะไม่วาง ไปเรื่อยนะครับ เราจะวางตามที่จุดคิดว่าหอยทากเดินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า หอยทาก ถ้าเขากิน เหยื่อล่อของเราเขาจะมีอาการยังไง นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็ได้วางเขาไว้บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า หอยทาก กินเหยื่อล่อของเราแล้ว เป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ จุดแรกที่เราวางเขาไว้ครับโคนต้น ทุเรียนนะครับ มีหอยมากินไหมครับ นะครับ มีครับตัวนึงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะตุยแล้วครับ นะครับ ครับนี่ครับเราวางเขาไว้เมื่อวานนะครับ นะครับ ตัวเล็กก็มีครับนี่ตัวเล็กก็ กินครับตุยแล้วครับ นี่ครับที่เราวางเขาไว้เมื่อวานนี่ครับ นี่ครับนี่ก็น่าจะตุยแล้วนะครับ นะครับ ตัวใหญ่ครับนี่ตัวใหญ่ ตัวเล็กตัวน้อยมีครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะครับ ที่เราวาง เหยื่อล่อเขาไว้เมื่อวานนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ ตุยครับ นี่ครับ ตุยเลยนะครับ เก็บไว้ไม่ได้นะครับ ของเราเสียหายเลยนะครับ ไล่ก็ไม่ได้ครับ ไล่แล้วก็มาอีกนะครับ เราต้องจัดการแบบนี้นะครับ เอาแบบตุยเลยนะครับ นี่ครับต้นอินทผลัมของเรานะครับ เขาก็ขึ้นมานะครับ เขาขึ้นนะครับ จะปล่อยเขาไว้นะครับ นี่ครับ เสียหายเลยนะครับ นี่ครับ ตุยครับ เราวางยาเขาไว้ครับ เหยื่อล่อ ตุยแน่นอน ถ้าเราเก็บเขาไว้ของเราเสียหายนะครับ ครับตอนนี้ตาแจมก็วางเหยื่อดัก หอยทากเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ให้ดูผลงานที่เราวางเหยื่อเขาไว้เมื่อวานนะครับ ว่าเป็นยังไงครับหอยทากก็ได้ตุยนะครับ แต่เราเก็บเขาไว้ ถ้าเราไม่กำจัดเขา ของของเราที่เราปลูกเขาไว้นะครับ จะเสียหายนะครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอฝากช่องเล็กๆไว้สักหนึ่งช่องครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาแจมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ตาแจมก็ขอสวัสดีครับ